สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็เอาใจสายกับแกล้มค่ะ วันนี้คุณแม่ทำยำหนังวัวรสเด็ดนะคะรสแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมายำหนังวัวค่ะ อันนี้เป็นหนังวัวสดๆนะคะ นำไปเผาแล้วก็ขูดขนออก นำไปต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ น้ำกระเทียมดอง รสดี น้ำตาลทราย หอมใหญ่ คึ่นฉ่าย มะเขือเทศ มะนาว พริกตำ น้ำปลา ส่วนผสมก็ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะทำน้ำยำก่อนค่ะ ใส่พริกค่ะ ความเผ็ดนี่ปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ รสดีนะคะ น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย น้ำปลา มะนาว มะนาวสดๆจ้ะ มีความหอมนะคะ น้ำดีมากเลย จะกินกับข้าวก็ได้ จะทำเป็นกับแกล้มก็อร่อยค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ชิมรสนะคะ ชิมรสตามความชอบค่ะ รสชาติได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หนังวัวลงไปค่ะ รสแซ่บมากเลยค่ะ จะทานเล่นหรือว่าจะทานกับข้าว หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่คึ่นฉ่ายค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดจานกันเลยนะคะ รสชาติแซ่บมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับยำหนังวัวรสเด็ดนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ